เมนูที่ 3 Fantastic Four ของเรานะครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นครับคนไทยนะฮะทานข้าวกับปลาญี่ปุ่นก็ทานข้าวกับปลาเหมือนกันครับเมนูนี้ข้าวหุงปลาย่างครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาหุงข้าวด้วยกันและใส่ปลาย่างลงไปนะครับน้ำแรกเนี่ยนะครับที่เราจะใช้ในการล้างข้าวเนี่ยคนญี่ปุ่นให้ความสำคัญมากๆนะครับเขาพยายามจะใช้น้ำที่สะอาดที่สุดเดี๋ยววันนี้ผมใช้เป็นน้ำดื่มนะฮะ ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับเนี่ยครับเราก็จะนวดข้าวครับผม ใช้หลังมือของเรานะครับถูไปเรื่อยๆครับสังเกตนะครับจากข้าวที่สีทึบๆเนี่ยครับเขาจะใสขึ้นเล็กน้อยนั่นก็คือข้าวดูดน้ำของเราเข้าไปแล้วนะครับน้ำแรกนะฮะเห็นไหมครับ สีจะแทบเหมือนนมเลยนะครับน้ำที่2เนี่ยไม่จำเป็นแล้วครับ เราล้างกับน้ำประปาได้เลยครับ ล้างน้ำประมาณ 2-3 รอบครับตอนนี้น้ำของเราใสดีแล้วนะครับผมก็จะเทข้าวออกมากรองนะครับ แล้วเราก็จะเอาใส่ลงในหม้อครับ น้ำที่เราจะใช้หุงข้าวนะครับเป็นน้ำสต๊อกที่มีชื่อว่าดาชินะครับวิธีการทำก็ไม่ยากนะครับเป็นน้ำเปล่านี่แหละครับแล้วก็มีสาหร่ายคอมบุกับ ปลาแห้งที่เขาเรียกว่าคัตสึโอบุชิหลังจากนี้นะครับเราจะมาปรุงตัวน้ำซุปเนี่ยครับให้มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นนะครับผมเลือกใช้โชยุครับแต่โชยุที่เราใช้เนี่ยครับเป็นโชยุสีอ่อนครับเราใช้ทั้งหมด2ช้อนชาครับผม ใส่ลงไปนะครับโชยุที่ดีที่มีคุณภาพนะครับควรจะต้องเป็นโชยุที่ หมักด้วยวิธีธรรมชาตินะครับไม่ได้ไปใส่โซเดียมอะไรเยอะๆนะครับแล้วก็ใช้มิรินนะครับ2ช้อนชาเช่นเดียวกันครับมิรินก็จะให้ความหวานนะครับสาเกครับผม2ช้อนชาครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาปลานะครับมาเลาะเนื้อครับผมวางลงไปบนข้าวของเรานะครับ เราก็ใส่ตัวน้ำดาชิปรุงรสของเราเนี่ยครับใส่ลงไปเบาๆนะครับ แล้วก็พักประมาณ15นาทีไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ข้าวดูดน้ำเวลาที่เราหุงก็จะใช้เวลาไม่นานตอนนี้15นาทีแล้วครับผมพร้อมที่จะหุงแล้วครับผมก็จะจุดไฟเลยนะครับใช้ไฟแรงสุดก่อนเลยครับผมพอน้ำสต๊อกเริ่มเดือดนะครับเราปิดฝาลงไปก่อนนะครับ หลังจากปิดฝาปุ๊บเราลดไฟลงต่ำต่ำเท่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แล้วเราก็หุงข้าวของเราให้สุกดีใช้เวลาเพียงแค่12นาทีเท่านั้นครับครบ12นาทีแล้วนะครับผมปิดไฟแล้วก็ยกออกจากความร้อนได้เลยครับหลังจากนี้นะครับเราใจเย็นนิดนึงพักข้าวอีก10นาทีให้อยู่ในหม้อนะครับแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วครับหลังจากครบ10นาทีนะครับเราคดข้าวกับเนื้อปลานะครับรวมกันไปเลยครับเวลาที่เราใช้ไฟต่ำๆเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าด้านล่างจะไหม้เห็นไหมครับก้นหม้อของผมนี่ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอีกนอกจากตักใส่จานเสิร์ฟครับ ต้นหอมซอยครับผมเพิ่มสีเขียวนิดนึง งาขาวคั่วครับ เรียบร้อยแล้วครับกับข้าวสไตล์ญี่ปุ่นนะครับที่มีชื่อว่าข้าวหุงปลาย่างครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่เมนูเดียวง่ายนิดเดียวเลยครับ กดปุ่มนี้เลยครับ Subscribe ครับ